นี่คุณผู้ชมครับดูอันนี้คือประกันสังคมอ่ะมาดูประกันสังคมมาตรา33ขอเสียงหน่อย คือตอนนี้มันปนกันหลายกลุ่มไงกลุ่มเยียวยาฟังเสร็จแล้วก็กลับไปออกไปก็ว่ากันไป มาตรา33ครับประกันสังคมมารอก่อน นะ มาเลยดูภาพที่ผมขึ้นหน้าจอเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขล่าสุดนะเมื่อวานนี้นะที่ประกันสังคมเขาสรุปมานะที่ประกันสังคมเขาสรุปมานะ ก็คือ ตอนนี้ประกันสังคมมีคนขอยื่นใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยนะยื่นใช้สิทธิ์เนี่ย 1,108,378 คน โอเคไหมยื่นขอใช้สิทธิ์สะสม 1,108,378 คนนะ โอเคนะ มีคนยื่นขอสิทธิ์รายใหม่เนี่ยคือมันยื่นทุกวันคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะมันยื่นทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยรายใหม่เพิ่งยื่นวันที่14พฤษภาคมเนี่ยเพิ่มไปอีก 18,296 คน นะ วินิจฉัยนี่ดูเขาใช้คำนะฮะวินิจฉัยสั่งจ่ายสะสมจ่ายไปแล้วเนี่ย 809,509 คน ใช้งบประมาณทั้งสิ้นเนี่ย 4,695 ล้านบาทโดยประมาณเห็นไหมฮะ ผมถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเป็นหนึ่งใน 809,000 นี่ไหมที่เขาจ่ายเนี่ย เท่าที่ผมดูเนี่ยมาตรา33หลายคนก็ยังไม่ได้รับเงินนะยังไม่ได้รับเงินเนี่ยเขาบอกว่ามีคนยื่นไปแล้ว1,100,000จ่ายไปแล้วเนี่ย 800,000 คนมอมเตาทำไม่ได้อย่างที่พูดนะครับมอมเตาบอกว่าเฟสแรกเนี่ยประมาณล้านหนึ่ง ประมาณ1 ล้านคนจะจ่ายให้แล้วเสร็จภายในวันศุกร์ที่ผ่านมาหรือว่าวันที่15พฤษภาคม ท่านทำไม่ได้ อย่างที่ท่านพูด นะครับ โตๆกันแล้วครับจะรับผิดชอบอะไรกันยังไงเนี่ยก็ขอให้มันมีบ้างเถอะ คือไปพูดกับประชาชนว่าจะจ่ายให้ครบภายในวันศุกร์ที่15แต่ผ่านวันศุกร์ที่15มาถามว่าครบไหมไม่ครบนะครับคือจะให้ผมพูดว่ายังไงล่ะนะครับ นะจะให้ผมพูดว่าไงป่านนี้เขาก็เกลียดผมจะตายอยู่แล้วนักข่าวแบบยุคลเนี่ยนะคือท่านไปรับปากกับประชาชนไงว่าท่านจะจ่ายครบเนี่ยวันที่15พฤษภานี่มันวันที่16แล้ว วันที่15ท่านเพิ่งจ่ายได้ 800,000 คน 809,000 คน เห็นไหมฮะ วันก่อนเนี่ยประกันสังคมมันมีหลายเรื่อง ประกันสังคมเนี่ยถ้าผมพูดผมได้ด่าทุกเรื่องเลยนะครับนี่ผมไม่ได้มีอคติกับท่านนะแต่ท่านก็ต้อง ตระหนักว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมทำเพราะผลประโยชน์ของชาวบ้าน ท่านก็เหมือนเป็นคนสวมหัวโขนไปทำหน้าที่ตรงนั้น ข้อแรกก่อนประกันสังคมออกมาประกาศว่าคนที่ไม่ได้เนี่ยนะสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันจันทร์นี้นะ วันจันทร์ที่18พฤษภาคมผมก็เลยอยากจะถามประกันสังคมเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ คือพูดไปเรื่อยอ่ะงั้นคุณผู้ชมก็จะมาถามเหรอครับไหนมีคนโดนประกันสังคมตัดสิทธิ์ไหม นะ ท่านแจ้งยังไง คือของกระทรวงการคลังเนี่ย ถ้าตัดสิทธิ์เขาแจ้ง SMS อัปเดตในเว็บไซต์ถูกไหมฮะเรารู้ว่าถูกตัดสิทธิ์เราก็เลยไปอุทธรณ์ก่อนหน้านี้หรือว่าไปทบทวนสิทธิ์วันนี้ประกันสังคมบอกว่าถ้าใครไม่ได้เนี่ยให้ไปอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่จะถึงนี้ ให้ไปอุทธรณ์ตั้งแต่วันจันทร์ที่จะถึงนี้ วันที่18นะ แล้วผมขออนุญาตถามท่านนะแล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าผมถูกตัดหรือไม่ถูกตัดหรืออยู่ระหว่างการวินิจฉัย ไอ้ที่ท่านใช้คำว่าวินิจฉัยเนี่ย แล้วผมต้องอุทธรณ์แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าผมต้องไปหรือไม่ไปแล้วความห่วยของประกันสังคมอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ไม่มีระบบออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับ หม่อมเต่าบอกว่าคอมเก่า <laughs> คุณผู้ชมครับ เวลาจะยื่นเนี่ยนะคุณต้องไปที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านท่านนะใกล้บ้านคุณนะ หรือก็ต้องยื่นผ่านไปรษณีย์ไอ้ซองสีน้ำตาลนะไปยื่นที่ไปรษณีย์ นะประกันสังคมนี่ล้าหลังมากห่วยแตกมากนะพูดกันตามตรงเลยไม่ต้องรักษาน้ำจงน้ำใจกันละนะฮะคือท่านนี่เยอะเริ่มเยอะแล้วนะคือรับปากว่าจะจ่ายครบวันศุกร์ก็ทำไม่ได้ บอกให้ยื่นอุทธรณ์วันที่18ท่านก็ไม่บอกว่าคนที่ถูกตัดสิทธิ์เขาจะรู้ได้ยังไง และเวลาจะยื่นอุทธรณ์เนี่ยมีไหมเว็บไซต์เนี่ยให้กรอกเนี่ยหรือต้องถอกันไปที่ประกันสังคมหรือต้องถอไปที่ไปรษณีย์ไปกรอกเอกสารเอกสารนี่ก็ต้องโหลดนะ คุณผู้ชมครับยุ่งยากยุ่งยากมาก คนที่จะยื่นอุทธรณ์ยื่นประกันสังคมนะครับถ้าไม่ไปเองนะก็ต้องไปยื่นไปรษณีย์ยื่นไปรษณีย์ไปขอเอกสารไปรษณีย์มีไหมไม่มีนะครับคุณต้องไปหาโหลดเอาในเว็บไซต์นะครับโหลดแล้วคุณต้องปริ้นนะ คุณต้องปริ้นนะ แล้วคุณก็ต้องมาเขียนนะ เขียนแล้วก็ไปไปรษณีย์ไปส่งนะดูความยุ่งยากสิครับ เงินก็เงินเขาทั้งนั้นนะที่เขาส่งสมทบอ่ะ เงินก็เงินเขาทุกบาททุกสตางค์ แล้วดูสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยนะ ถ้าผมพูดแล้วไม่ถ้าผมพูดแบบตรงๆเลยนะคุณลาออกไปทำอาชีพอื่นเถอะแล้วฝากไปถึงรัฐบาลนะช่วยไปหาคนเนี่ยนะมาทำงานแทนแล้วสังคายนาองค์กรประชาสังคม ประกันสังคมเนี่ยกระทรวงแรงงานใหม่ทั้งหมด นะครับเพราะไอ้ที่ทำอยู่เนี่ย ล้าหลัง นะมีอย่างที่ไหนนะครับกว่าจะยื่นเอกสารได้ต้องไปโหลดไปปริ้น ไปโหลดไปปริ้น ไปไปรษณีย์อีกโอ้โหนะครับ แล้วผมบอกนะ วันนี้ประกันสังคมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากอัปเดตข้อมูลนะครับก็เป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดแล้วมั้งแต่ไม่ได้ดีที่สุดนะ เข้าไปที่เพจนะครับสำนักงานประกันสังคมนะเพจเขาชื่อว่าสำนักงานประกันสังคมแล้วเคาะทีหนึ่งนะเว้นวรรคทีหนึ่งแล้วก็กระทรวงแรงงานนะครับภาพของเขาจะเป็นตึกสีขาวๆสีฟ้าๆเนี่ยนะครับเขาก็จะอัปเดต ให้ได้รับทราบลองเข้าไปดูนะฮะลองเข้าไปดูนะครับก็มีคนติดตามล้านกว่าคนนะ1,400,000 1,469,000 ประมาณนั้นนะครับแต่ไม่ได้ทำงานเชิงรุกเลยนะฮะ ทำงานเชิงรับตลอดก็คือทำงานเชิงรับก็คือแจ้งแล้วก็จบอ่ะหมายถึงเอาข้อความเอาแบนเนอร์มาแปะในเพจก็จบนะครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเมื่อกี้ผมลืมไปนะฮะ ลืมแล้วเยอะจากประกันสังคมเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งประกันสังคมอ้างว่าคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะประกันสังคมอ้างว่า สาเหตุด้านหนึ่งที่จ่ายเงินช้าเนี่ยนะเพราะนายจ้างเนี่ย ไม่ไปรับรองการลาออกการตกงานการว่างงานของลูกจ้างอ่ะ ไม่ไปรับรอง เห็นไหม โทษนายจ้างแล้วก็กวักมือเหมือนนางกวักนี่นายจ้างมารับรองให้หน่อย อย่าให้ผมสอนนะครับ มันไม่มาหรอกถ้ามันมามันมานานแล้ว นะครับมันไม่มา เขาไม่มาก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหม เหตุผลทำไมเขาไม่มาล่ะ ผมยกตัวอย่างวันก่อนโรงแรม5ดาวที่จังหวัดเชียงใหม่ นะ โรงแรม5ดาวที่จังหวัดเชียงใหม่ปิดกิจการลอยแพพนักงานดื้อๆเลย เราดูข่าวแบบนี้เราก็จะเข้าใจว่า เฮ้ยเขาโดนโควิดเนี่ยเขาเจ๊งเนี่ย คุณผู้ชมเชื่อไหมครับบริษัทห้างร้านหลายแห่งเนี่ยนะครับใช้โควิดเป็นเครื่องมือก็มีนะคือมันทำท่ามันจะเจ๊งมานานแล้ว มันติดเงินลูกน้องมานานแล้วแต่พอถึงโควิดเนี่ย พวกเอาจังหวะนี้แหละเลิกเลย เพราะจะได้อ้างว่าเพราะโควิดไงยกตัวอย่างโรงแรมที่เชียงใหม่ชื่อดังที่คนมาร้องเรียนกันเนี่ย 70-80 คนเนี่ยนะ ติดเงินลูกน้อง10 ล้านนะ 70-80 คนเนี่ยฟังเหมือนเยอะนะไม่เยอะนะคุณผู้ชมครับเพราะเป็นโรงแรมระดับ5ดาวโรงแรมเนี่ยใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะฮะติดเงินลูกน้อง10 ล้านโหกระจิบกระจิบโรงแรมระดับ5ดาว แต่พอไปดูไส้ในเนี่ย ปรากฏว่าโรงแรมนี้เนี่ยค้างจ่ายเงินลูกน้องมาหลายเดือนแล้ว หนึ่งเริ่มมีปัญหาทางการเงินตั้งแต่เดือนกุมภาจ่าย 50% เดือนมีจ่าย 25% จ่าย 50 กุมภาจ่าย 50 มีนาจ่าย 25 มั้ง มีนาจ่ายเหรอ25แล้วเมษาพฤษภาพวกไม่จ่ายเลยปิดเลย เห็นไหมฮะแสดงว่ามีปัญหาเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนกุมภามาแล้วกุมภายังไม่มีโควิด เห็นหรือยังคุณผู้ชมครับ นะ เพราะนั้นเนี่ยไอ้นายจ้างที่มันไม่ไปรับรองเนี่ยคือกะชิ่งหรือเปล่า ผมก็บอกคุณไปแล้วบอกไปนานแล้ว 2-3 อาทิตย์แล้ว ว่าจ่ายไปเลยไม่ต้องรอนายจ้างรอหาอะไรเอ้า ก็ท้ายสุดมันก็เงินของเขาอยู่ดี สมมุตินะคุณกลัวแบบนี้ใช่ไหมกลัวลูกจ้างโกหกใช่ไหม ว่าเขาไม่ได้ตกงานจริงอ่ะ แล้วเขาไม่ได้เงินเนี่ย ก็ช่างเขาเถอะ ผมพูดจริงนะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนจำนวนน้อยนะจับคนอีกเป็นจำนวนมากเป็นตัวประกัน พูดไปก็ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า